สวัสดีค่ะ กลับมาพบในช่วง Trending Now โกค่ะ
Now นบครับ นี่ฮะเมื่อวานคุณโกะพูดถึงเกาหลีนะฮะผมก็เอาเกาหลีมาสู้นะฮะนี่ฮะ
อันนี้เป็นวงอะไรคะ
GOT7ฮะพี่
ก็
GOT 7คนเลยฮะไป GOT7 เลย
แต่ว่าจริงๆแล้ว
นี่
GOT7 จริงๆคือเป็น นักร้องเกาหลีเหมือนกัน
เหรอฮะ เอ้าเหรอ
ใช่ใช่
มีคนไทยไหม
มีน้องแบมแบม
แบมแบมเหรอฮะอ๋อ
แบมแบมที่เป็นคนไทยอะค่ะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกเป็น member ของ GOT7
ที่ อะไรนะที่เขาดังๆอากาเซอะไรนี่ป่ะ
มาร์ค แล้วก็อะไรนะแจ็คสัน
แจ็คสันนี่แจ็คสันแจ็คสัน
อากาเซ่ แจ็คสันก็ดังนะมาเมืองไทยบ่อย
แจ็คสัน แจ็คสันหวัง
แจ็คสันหวัง
ผมชื่ออาหวังอาหวังอาหวัง
ทีมหวังทีมหวัง เขาเป็นทีมหวังไง
หวังว่าจะได้มั่งก็ไปเลี้ยงอ่ะ <laughs>
ใช่ นี่วันนี้ใส่เสื้อมา
เป็นไงฮะอ๋อโอเคมาพัก <laughs> ไม่ถามเลยอ๋อนี่
เดี๋ยวก่อน
อยู่นคร
ใช่ NBT นครค่ะก็มาบอกกล่าวกันรายการดีๆของ NBT นครโม้ข่าวเฉาเถื่อนจริงๆแล้วอะค่ะเพจ
ใช่
Facebook ของ NBT นครค่ะถูกแฮ็กก็คือยอดผู้ติดตามเนี่ยเป็นแสนเลยก็
อืม ใช่
นำเสนอข่าวในพื้นที่แล้วก็ภาคใต้อะไรเงี้ยแต่ถูกแฮ็กแล้วก็ย้ายไปเพจใหม่
ครับ อืม
เป็นชื่อว่า NBT นครศรีธรรมราชเวอร์2คือ V จุดแล้วก็2
อ๋อ
ตอนนี้ก็ผู้ติดตามยังน้อยอยู่ก็ฝาก
ตอนนี้ท่านผอ.มีวิสัยทัศน์สร้าง NBT นคร V3 ไว้รอแล้ว <laughs> จะได้ทีเดียวไปเลย
อ๋อ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดดูรายการกันด้วยนะคะนี่รายการโมข่าวเฉาเทือนนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความแปลกใหม่สดใหม่ของข่าวพื้นที่ภาคใต้
อ่า อ่า อืม
ในรายการโมข่าวเฉาเทือนทุกวันจันทร์ถึงวัน
ชาวเทือนแปลว่าอะไร
เฉาเทือนแปลว่าแบบดังสนั่นอ่ะ
อ๋อ
อันนี้โมข่าวก็แบบคุยข่าวให้แบบดังสะเทือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
17 นาฬิกาคือ 5 โมงเย็นไปจนถึง
อืม
5 โมงครึ่งต่อด้วยรายการระเบียงใต้ก็คือดู Thailand Connect จบนะคะก็ฝากไปดูโมข่าวเฉาเทือนต่อด้วย
ครับ คุณโกะครับผมถามนิดหนึ่ง NBT ภาคใต้อย่างเงี้ยเราสามารถกดดูในทีวีได้ไหม
กดดูในทีวีได้ไหมก็คือกดช่อง 11 ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราอยู่
อ๋อเป็นเลข11อย่างเงี้ยในพื้นที่ภาคใต้อย่างงี้ใช่ไหมฮะก็จะเห็นเลย
ใช้เลข 11 ใช่ ในพื้นที่ภาคใต้ก็กด 11 ก็จะเห็น
แต่ถ้าผมไปอยู่ขอนแก่นปุ๊บกดเลข11ก็จะเป็น NBT อีสาน
ใช่ NBT อีสานมี
นี่
4 ภูมิภาคด้วยกันเหนือ
ครับ
กลางอีสานใต้แล้วก็ของเราก็จะเป็น 2HD ช่อง
ช่อง2
2 ทั่วประเทศ
อ๋อทั่วประเทศนี่โอ้โหต้องดูนะฮะ
ของเรา แต่ก็อย่าลืมดู Connect เราด้วยนะ
ต้องดูหมดอะ
NBT Connect
ก็ไม่ต้องอะไรมากก็เปิด
เปิด
iPad ไว้เครื่องหนึ่งดู Connect
ตั้งไว้
เปิดโทรทัศน์ดู NBT 2SD ดูข่าว
ใช่ ดูให้หมดเลยค่ะใน
นี่หัวหน้ายะต้องพูดหน่อยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวบอกเขาว่าเอา
สังกัดกรมประชาสัมพันธ์
<laughs> โอ้ยตอนนี้ผมอะ ลิ้นสากหมดแล้วเนี่ยเลียไปทั่วเลยตอนนี้
ยังไงคะ อ๋อ
<laughs> เอาหมด
อ่ะ
<laughs>
คลิ
<laughs> เหนื่อยอ่ะเหมือนเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยทำงาน
ปแรกเหนื่อย
เหนื่อยประจบไปเรื่อยอะผม <laughs> เฮ้ยโอ้มีเข้าเรื่องด้วย
คลิปแรก ช่วงนี้ อาจจะแบบว่าเหตุการณ์สงบไงไม่มีเหล่าผู้ลงผู้ร้ายให้ปราบ
อ๋อเหรอนี่เข้าเรื่องเลยเหรอเนี่ย
เข้าเรื่องเลยไม่
ตกใจเลยนึกว่าสงบไหนวะเนี่ยอ๋อ Power Ranger
ไม่ได้หมายถึงตำรวจด้วยเป็น Power Ranger
อ๋อ
เขาช่วงนี้ไม่มีงานมั้งอ่ะไปดูกันพอว่างไม่มีงานแล้วเขาทำอะไรกัน
ไหนขอชมหน่อยฮะ นั่นนะ
<laughs>
โอ้โห
นี่
เฮ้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  โอ้โห นี่เขาเรียกอะไรนะอุลตร้าแมนเหรอฮะ
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนนะ
น่ารักนะ <chuckles> พริ้วอยู่นะ พริ้ว
โอ้สุดยอดเลย
พริ้วเลยดาว TikTok เออ
เดี๋ยวนี้เข้าใจทำอะไรกันเยอะนะฮะโอ้นี่ออกมาแปลงร่างนะฮะปราบเหล่าร้ายหรือเปล่าสีชมพูก็มา
อืม เอา อันนี้มาคู่กันมนุษย์ไฟฟ้าสีชมพู
อยากจะบอกว่าเจ้าของคลิปเขาบอกไว้ว่าคลิปนี้คนดูไม่ต่ำกว่า4 ล้านวิวนะฮะ
อืม
ผมเนี่ยวิงวอนเหลือเกิน
ว่า
ใน4 ล้านวิวนั้นนะ2 ล้านมาดู NBT Connext ของผมหน่อย
<laughs> แบ่งมาเลย
<laughs> แบ่งหน่อยแบ่งยอดมาทางนี้หน่อย
เออนะ
เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยจะมีปัญหามากนะฮะคุณโกไอ
ยังไงคะ
เนี่ย Power Ranger อะไรต่างๆเนี่ย
โอ
ถ้าเล่นกับเพื่อนแย่งกันเป็นสีแดงอะสีแดงเก่งกว่าเพื่อนถ้าเคยดูใช่ไหม
้ อ๋อ สีแดงเหมือนเป็นพระเอกไหมเออมันอยู่ตรงกลางไง
ใช่สีแดงเป็นพระเอกหน่อย ใช่
เออ center
โอ้โหนี่อ้วนอึกเลยเนี่ยดูอันน่ะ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 
โหเต้น เออน่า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 
เต้นอย่างนี้ทุกวันไม่น่าอ้วนอ่ะ
<laughs>
<laughs> น่าจะเต้นเฉพาะถ่ายคลิป
เออ
โอ้โห
แต่เขามีคลิปให้ดูเยอะนะนี่
ถอดชุดมานี่น้ำโซกเลยเนี่ยนะ
<laughs>
<laughs> แต่ก็น่ารักนะ
มีเต้นทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคุณเห็นไหม
เนอะ
กลางคืนก็ไปเต้นเออเต้นหมด
อ๋อไปเต้นหน่อย หาค่าข้าวอะไรเต้นอย่างเงี้ย
เออ <chuckles> เขาบอกว่าต้องออกกำลังกายหน่อยเพราะว่าหุ่
อ๋อหุ่นชั
นของเหล่า
กอันนี้ว่าเขาหรือว่าผม
อเวนเจอร์ไม่ หุ่นอเวนเจอร์ค่อนข้างที่จะแบบว่าเออ
<laughs> อ๋อ ต้องแข็งแรง
ไอ้นี่นิดนึงอะไรเงี้ยถ้าไปสู้กับผู้ร้ายต้องแบบแข็งแรงใช่ถูกต้องเดี๋ยวจะวิ่งตามไม่ทัน
คุณโกเคยดูไอ้พวกนี้ไหมอะไรเนี่ย
อันไหนคะ
ไอ้ Power Ranger อะไรเงี้ย
ดูเคยดู
ไอ้โจ๊กเกอร์นี่เขาสู้กับใครนะที่ว่าเป็นโจ๊กเกอร์ฮอลลีวูดอะ สู้กับอะไรนะแบ็กแมนไหมแบ็กแมนไหมโจ๊กเกอร์
อันไหนนะ เออแบ็ทแมน <chuckles> นี่
แบ็กแมนโอ้นี่ ผมว่าพี่เอี่ยวดีกว่าพี่อำพลนะพี่อำพลเล่นแต่มือถือนะ
<laughs>
ไม่ตอบอะไรเลยนะเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนทีมงานเปลี่ยนเลย
เออนี่แบบว่าคอยฟังแบบตลอดแล้วให้ข้อมูลตลอดเลยอ่ะเออน่ารักจัง
<laughs> ครับโอ้ค่อนชั่วนะ
<chuckles> อ่ะต่อมา
ต่อไปนะฮะ
คลิปต่อไป
คลิปต่อไปก็โอ้โหคนนี้น่ากลัวเลย
อุ้ยแต่เรื่องสัตว์บกเข้านี่จตุจักรอ่ะเออจตุจักร
โอ้คุณโกไปจตุจักรมาไหนพูดให้คล่องเหมือนที่ BTS เนี่ยที่คุณโกไปทำข่าวมาเนี่ยอ่ะเจอท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ด้วย
<laughs> เมื่อวานใช่ไหม เมื่อวานใช่ไหม เออก็แบบ มันสลดใจอ่ะแบบหลายคนเขาก็แบบสะเทือนใจคือเราอ่ะไม่กล้าที่จะแบบ ไม่ได้มองแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยมองผ่านๆแต่เอาจริงๆนะมันสะเทือนใจจริงๆเพราะว่าสัตว์ตายเยอะมาก
ใช่เพราะว่าหลบไม่ได้เลยอ่ะ
หมาแมวแบบ
อันนี้ต้องเล่าเหตุการณ์ก่อนนะฮะเหตุการณ์ไฟเพลิงไหม้ตลาดสัตว์ที่
ไก่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเหตุการณ์ เพลิงไหม้ 118ล็อกด้วยกันที่
ใช่ตลาดนัดจตุจักร
จะดูจากโซนสัตว์เลี้ยง
ใช่พอไหม้ปุ๊บตี
อืม
4ใช่ไหมฮะยังไม่ทันควบคุมเพลิงเลย
ตีสี่ อืม
ท่านบก.ก็โทรหาพี่โกะเลยนะฮะว่าจะต้องไป นะฮะคุณโกะก็ไปในทันที
เออทันที กี่โมง
ไม่ ไปถึงนะฮะ
อ่า
11 โมงแล้วท่านผู้ว่าชัชชาติจะกลับแล้วแต่คุณโกะดึงเสื้อไว้ก่อนมาสัมภาษณ์ให้เราได้คุณโกะเล่า
<laughs> <laughs> จริงไหมเออ
ผู้อะไรนะผู้อำนวยการเขตจตุจักรว่าไง
ก็แบบให้การช่วยเหลือแบบเร่งด่วนให้แบบว่าดูแลอย่างเต็มที่อำนวยความสะดวกก็เขาเอาไปตั้งโต๊ะเลยนะ
ครับ ให้คนละเท่าไหร่
จะแจ้งความนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผอให้11,400
เอ้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เบื้องต้นก่อน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวเมื่อตอน4 โมงเย็นว่าก็คือว่าพอเกิดเหตุการณ์แค่นี้มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นวัวหายล้อมคอกหรอกนะก็แต่ว่าต้องจัด
ครับ เออ แต่ก็ใช่แหละ
ระบบระเบียบใหม่
เออ
<laughs> เบาได้เบา
<laughs> โอเค
<laughs> เดี๋ยวจะ
<laughs> ไม่ใช่ล้อมคอกแต่ว่าก็ต้องดูให้มันรัดกุมเพราะว่าเห็นแล้วไงบางทีก็ไม่มีประสบการณ์นึกไม่ถึงว่าไฟจะไหม้
อ๋อโอเคโอเคให้รัดกุมมากขึ้น อืม ใช่
นี่
ทีนี้พวกแบบว่า คลินิกไม่ใช่คลินิกสิเป็นแบบ
ร้านค้า
ร้านค้าแมวหมาต่างๆได้สำรวจและ233ล้านแห่งด้วยกัน
เออ ครับ
ก็ต้องมาจัดระบบระเบียบกันใหม่ก็คือแบบ feel ล้างบางดูแลกันให้มันรัดกุมมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นวิธีการปัญหา
ล้างบางหน่อย จริงๆมันต้องมีใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์นะที่ว่าจะขายแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีกันแล้วนะ
มี สองอย่างเลยทั้งปศุสัตว์ทั้งกรุงเทพ
ใช่ไหมไม่แต่พอเกิดเหตุการณ์ไม่ใช่ว่าวัวหายแล้วล้อมคอกหรอกฮะบางคนก็คิดว่า
อืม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  อืมอืม อืม
ไม่น่าจะเกิดก็
อ่า
เกิดพอเกิดแล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดอีกอันนี้ประเด็นสำคัญกว่าใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าเกิดซ้ำซากอยู่อย่างนั้นอันนี้ก็
อืมอืม อืม ใช่
เพราะว่าพอเกิดขึ้นมาแล้วน่าสงสารเนาะที่เขาแชร์กันนะงูกัด
เพราะว่า สงสารมาก อ่ะงูอ่ะเอออันนั้นน่ะ
ตัวเองอะ ไม่ใช่ว่าฆ่าตัวตายนะฮะเขาเครียดไง
เขาเครียดใช่ไหม
เป็นการระบายความเครียดของงู
แต่อันเนี้ยไปโซนงูมาเหมือนกัน
เออ
ตายเยอะมากเยอะแบบ
เหรอ
ขดโอ้น่ากลัวมากใช่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กๆที่อยู่ในกล่อง
มันขดตายเลยเนาะ อืม
ที่เขาวางไว้แล้วกล่อง
แล้วตัวใหญ่ฮะก็ตายเหมือนกัน
พลาสติกก็ตายเหมือนกันแต่ตัวใหญ่จะน้อยกว่าไงแบบเขาเลี้ยงแต่ตัวเล็กๆไงที่คนที่ชอบชื่นชอบสัตว์ประเภทเนี้ย
<chuckles> อ๋อ ครับ
เออก็ พลาสติกอะไรเงี้ยก็ไหม้แบบ
โอ้ไหม้ติดตัวเลยเหรออุ้ยโอ้โห
เออไหม้งูก็ไหม้โอ้แบบ
โอ้โหเศร้าเลย
น่าสงสารสุดๆเลยค่ะก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วโซนนั้นอ่ะมันก็จะมีอีกแบบอีกมุมหนึ่งที่เป็นตลาดที่คล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันก็เขาก็เกรงว่าจะเอ๊ะจะเกิดเหตุหรือเปล่าก็ต้องตอนนี้ก็ต้องช่วยกันดูระบบด้วย
คราวนี้สงสารซะแล้ว อ๋อมี โซนเลี้ยงสัตว์เหมือนขาย
อ่าใช่ๆมันก็ต้องมี
สัตว์เหมือนกันเหรอฮะ
โซนแบบเป็นแบ่งเป็นล็อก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 อย่างเงี้ยเลยแต่ว่าโซนอันเนี้ยก็คือเป็นตลาดศรีสมรัตน์
เออ สีสมรัตน์อ๋อ
ศรีสมรัตน์เป็นกระจุกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่หลายประเภทเลยทั้งไก่ทั้งนก
โอ้โหสัตว์หายากทั้งนั้นแมวเมออะไรมีหมดนะ
หมาแมว ใช่สัตว์หายากมีหมดเลย
เออแต่เขาก็บอกว่าจะมีตลาดอย่างนี้อีกสองที่ใช่ไหมที่กรุงเทพคลองถมสองอะไรเนี่ย
อืม ที่ แล้วก็สวนหลวงที่
อ่าสวนหลวงสวนหลวงเออ
ตรงนู้น ที่เขาจะต้องจัดระบบระเบียบอืม
จัดระเบียบแล้วเอออ่ะเอางี้มาดู
อ๋อ ดู
งูมั่งที่เป็นคลิปของเรานะฮะขอทีมงานขึ้นภาพหน่อยฮะสำหรับคลิปที่2วันนี้ฮะโอ้โห
งู เออ
ไงขึ้นแล้วเอ้ยนะงูใส่ยานะฮะโอ้โห อันนี้ไม่ต้องรับการคุ้มครองนะฮะ
<laughs> เออ <chuckles>
โอ้เจ้าของคลิปนะเขียนแคปชั่นว่าเมื่อเราได้รับมอบหมายให้ล้างจานนะฮะ
อืม
แต่ว่า วัดแรงไปหน่อยงูก็เลยมาโอ้โหน้ำ
เออ มาแล้วพูดแต่มันเหมือนมากเลยเนาะแบบว่า <chuckles> พร้อมเลื้อยฉก
<laughs> ใช่ฮะก็อันนี้ฮะก็ถือว่าผมเข้าใจดีนะสำหรับคนล้างนี่ก็คงไม่อยากจะล้างอะแหละ
อืม
ก็คือเล่นไป
<laughs> หาเล่นแล้วเล่นไปก่อน
หาเล่นไปนะฮะแล้วก็
ฟิลปลดปล่อยก่อนอะฟิล
คุณภรรยาก็บอกว่าโอ๊ยล้างทำไมแบบนี้เปลืองน้ำไปลุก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 เดี๋ยวล้างเองนี่รู้เลย
เออ <chuckles> ใช่เพราะว่าแคปชั่นเขาบอกว่าเมื่อเราได้รับมอบหมายให้ล้างจานเอ้ามอบหมายเลยนะเออเป็นภารกิจเลยทีเดียว
เพราะว่าเคยทำ เป็นภารกิจเลยนะฮะ
<chuckles> น้ำแรงไปหน่อยหรือเปล่า
ใช่
หมองูก็มา <chuckles> โดยผู้โพสต์เนี่ยกับเพื่อนก็ไปช่วยงานที่วัดตำบล เขาวงอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะก็ไป
เออ
ทำบุญน่ะเนาะอันนี้ก็โอ้
อืม
ก็ได้ภาพน่ารักน่ารักมาด้วยอืม
ใช่ฮะ พูดถึงอำเภอพระพุทธบาทสระบุรีนี่ มีวัดสำคัญวัดไงชื่อวัดพระพุทธบาทสระบุรีนี่
อ่า
ถือว่าเป็นความเชื่อของคนไทยนะฮะที่ว่า ปีละครั้งที่ต้องไปกราบพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีนี่เราพาเที่ยวได้ทุกจังหวัดนะฮะเราจะแนะนำเลยอยากให้ทุกท่านนะฮะที่ชมอยู่ตอนนี้
อืม อืม
5 คนเนี่ยตอนนี้นะมันจะ
<laughs>
500 คนใน YouTube
500 คนเออ
แต่5 คนใน Facebook
อ่า <chuckles>
ส่งสถานที่ท่องเที่ยวมาเป็นคลิปก็ได้
แล้วเราจะ
ส่งมาที่ NBT Connext ไม่ต้องไอ้นี่เลยนะส่งไปรษณีย์นะเดี๋ยวนี้
ไปอ๋อ NBT Connect <chuckles>
ส่งมาได้เลย
เธอจะเอาคลิปไปส่งไปรษณีย์เหรอ
ใช่ผมได้หลายอย่างไม่ต้องห่วง
อ๋อได้หลายอย่างนะ
ท่องเที่ยวผมก็ได้เศรษฐกิจเมืองน่าเที่ยวผมก็พูดได้
<chuckles> อ๋อ
ช่วงสองพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมพูดได้นี่
<chuckles> เออ
อยากรู้ดูที่ผมไม่ใช่อยากรู้ดูนี่นี่
อ๋อ
นี่เป็นไง
<laughs> เริ่มเอ๊ยยังไงเนี่ย <chuckles>
นี่เป็นไง
อืม
อ้าวปิดท้ายสำหรับวันนี้ครับยังเป็นสัตว์ที่น่ารักวันนี้คุณกบ
น่ารัก
ไอ้คุณกบ
<chuckles>
คุณกบไม่ใช่คุณกบ
เลยกลายเป็นสัตว์ไปด้วยเลย <chuckles> อ่ะ ยังไงคะ
ไหนขอชมคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้
夫妻收养了一只失去双亲的小猴，没想到它长大后竟成为家里的得力助手。
อย่า อันนี้เป็นอะไรฮะน่ารักน่ารักโอ้โห หุงข้าวกินเองคลิปนี้จากต่างประเทศเลยนะฮะเนี่ย
อุ้ยช่วยงานบ้านได้อุ้ยนั่นโอ้โหดูดิ
เขาทำอะไรกันนะ อ๋อช่วยหุงข้าว
อ๋อ ถั่วไงเขาหั่นเป็นเล็กๆอุ้ยตีเจียวไข่
โอ้เจียวไข่ได้ด้วยเนี่ย โอ้โห่
นี
โอ้โห
โอ้ย
กินไข่ดาวได้ด้วยนะฮะ
กินไข่ดาว ดูซ่อมกับตัวดิคนละไซส์เลย
นี่อะไรฮะเนี่ยอ๋อแกะข้าวโพด
ข้าวโพด โอ้ทำเป็นทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดนะฮะคนนี้
นี่ ช่วยเหลืองานบ้าน
นั่นนี่ทำอะไรเนี่ย
โอ้นี่ ไอ้นี่ไหมอ่ะไอ
ไอ้ปานังโกหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่
เออ
ตีแป้งนะฮะ
เฮ้ยแต่เขาเมืองนอกเขามีไหมปาท่องโก๋
มีแต่ว่าเขา
มีเหมือนกันนะ
ถ้าที่เมืองจีนไม่เรียกปานังโกนะเรียกว่าเฉาก๊วย
เออ เอาเหรอ
ใช่ใช่คนไทยเรียกผิด เรียกเฉาก๊วยจริงๆว่าความรู้ผมเยอะช่วงหนึ่งก็ได้ผมอะ
อ๋อได้นะ
พี่เสกก็ระวังไว้
<laughs> อุ้ยนี่นอกจากทำงานบ้านไปเป็นกับข้าวแล้วซักผ้าด้วยนะ
ใช่
เออ น้องทำได้หมดแต่ว่าน้องที่อยู่ในคลิปนี้คือไม่ใช่บ้านเรานะ
ไปอยู่ต่างประเทศซะแล้ว
เป็นต่างประเทศก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องแล้วก็ช่วยงานสารพัดเลยน่าเอ็นดูเนาะอย่างเงี้ยน่าเลี้ยงนะเหมือนลูกเลยอ่ะ
โอ้มีอย่างนี้ค่อยชั่วน่าเลี้ยงละ
เหมือนลูกเลยอ่ะเออ
เออ ถ้าที่บ้านผมก็กินกันนอนเนี่ย
เราสามารถฝึกลิงลพบุรีอย่าง
สุนัข
<laughs> งี้ได้นะ
โอ้โหถ้าฝึกได้แล้วก็ฝึกกันตายแล้วคันนี้
ได้
<laughs> ฝึกไม่ได้
社区收养了
<laughs>
เลยฝึกก็
一只失去双亲的小猴，没想到它长大
เอาจับเข้ากรงอย่างเดียวนะฮะ นี่ผม
เออ
后竟成为家里的得力助手。
นั่งดูจนจบคลิปนี่เสียอย่างเดียวทำไม่ได้อย่างเดียว
อะไรคะ
อบไก่ในโอ่ง
ทำอะไร โอ้
นี่ไง
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งพวกวันนี้วันศุกร์แล้วนะฮะ
เออ
อีกนับคอยอดใจไว้อีก7วันเท่านั้นนะฮะวันศุกร์ที่21นี้ ที่ NBT Connext ของเราเอาโอ่งมาจากราชบุรีเลย
ทำไมคะ
โอ้โหเอาไก่มานะฮะ
<laughs> ทำไมคะ
ก็ต้องลุ้นกันนะฮะไก่อบโอ่งของ
เอากันนะเออ
NBT Connext ของเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะฮะ ลุ้นกันไม่ได้ว่าอะไรนะฮะลุ้นว่าสุกหรือไม่สุกสองอย่าง ใครโชคดีก็ได้สุกใครโชคไม่ดีก็ได้แดงๆหน่อย
<laughs> ก็เป็นจบแล้ว <laughs> ก็เป็นความน่ารักน่ารักของ
โอเค จบโอ้ย พูดแล้วก็หิวแล้ว
คลิปที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันต้องขอบคุณเจ้าของคลิปทุกคลิปเลยนะคะน่ารักมากๆอย่าลืมนะคะมีคลิปน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นคลิปเตือนใจก็ได้นะไม่ได้น่ารักอะไรอย่างเดียวก็ส่งมาที่
ครับผม ได้
NBT Connext ได้นะคะวันนี้ก็หมดเวลาของ Thailand Connect แล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นรายการจนถึงพวกเรา2คนนี้เลยนะคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ครับ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ